ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีครับทั่วประจมศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพนัดที่ สิบแปด ของฤดูกาลนี้ครับเชียงใหม่ เอฟ ซี เปิดบ้านรับการมาเยือนของเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ครับ เลกแรกเจอกันที่บ้านของเกษตรเนี่ยเสมอกันมา ศูนย์ศูนย์ นะครับส่วนปีที่แล้วพยัคฆ์ล้านนาถล่มมา ห้าศูนย์ นะครับ ทั้งสองทีมผ่านบอลถ้วยลีโวลีกคัพมาด้วยกันทั้งคู่นะครับต้องมาดูว่าเจอกันวันนี้จะส่งผลต่อสภาพความฟิตหรือไม่ เอาแล้วครับเกมเริ่มขึ้นแล้ว เกษตรศาสตร์ค่อนข้างมาดีนะครับจังหวะนี้ทักทายก่อนเลยเลยครับไหลมาแล้วได้ซัดโอ้โหไปเข้ามือจตุรงค์สมากรนะครับลูกยิงของสุประวีมีประทัง แต่แล้วในนาทีที่ห้าครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ก็หลุดขึ้นมาจังหวะนี้โดยแพทริกกุตับสันนะครับแล้วก็แปะด้วยซ้ายเข้าไป หนึ่งศูนย์ ครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ขึ้นนำจนได้ครับโอ้โห แล้วก็เป็นประตูแรกในฤดูกาลนี้เลยครับของกองหน้าลูกครึ่งไทยสวีเดนด้วย ศุภศักดิ์สารพีนะครับเปิดเข้ามาแล้วแพทริกแตะหลบกรกฎมาได้นะครับแล้วแปะด้วยซ้ายนิ่มๆเข้าไปครับ นาทีที่ห้าครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ก็ถือว่านำเร็วเลยครับพยัคฆ์ล้านนา และในจังหวะนี้ครับ เกรกฮูล่าแล้วครับ ผู้ตัดสินเป่าแล้วเนี่ยครับไป ด่าผู้ตัดสินนะครับเลยโดนใบแดงเลยครับโอ้โห จังหวะนี้นี่มาก็ไม่ได้ฟาวอะไรแล้วครับแต่ว่าไป ด่าผู้ตัดสินนะครับก็เลยโดนใบแดงเลย และลูกนี้เซย่าครับยิงเข้าไปแต่ไม่ได้ครับผู้ตัดสินเป่าไปก่อนแล้วครับ ยังคงนำแค่ หนึ่งศูนย์ ครับเชียงใหม่ เซริโอครับเปิดเข้ามา จับลูกนี้แล้วยิงอู้หูหลุดออกหลังไปเฉยเลยครับนึกว่าจะเป็นประตูตีเสมอซะแล้ว ก็เป็นทางด้านของมารุตบุตรรักเลยครับยิงออกเฉยเลยครับเกษตร ขึ้นไปมงลูกนี้ไม่ได้ครับเซยะบอลมันโหนมงไปหน่อยแล้วครับออกหลังไปจากเตะมุมนะครับ จังหวะนี้ ปั่นด้วยซ้ายแต่ก็โด่งข้ามคานไปแล้วครับไม่ได้แล้วครับ สกุลชัยแสงทั่วโพนะครับ ฟรีคิกของเกษตรครับเปิดเข้ามาแต่เซยะมงออกมาได้ แม้จะตัวน้อยกว่านะครับแต่เกษตรศาสตร์ ทีมเวิร์กยังแข็งแกร่งแหละครับก็ยังถือว่ามีโอกาสยิงเชียงใหม่ได้เป็นระยะนะครับจบครึ่งแรกนะครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ยังนำเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี อยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วตัวผู้เล่นก็มากกว่าอยู่หนึ่งคนด้วยแหละครับเกรกฮูล่าโดนไล่ออกแล้วก็เป็นทางด้านของคนนี้ครับปาทริกกุสตัฟสันนะครับที่ซัดประตูขึ้นนำได้ตั้งแต่นาทีที่ห้า มาดูกันต่อในครึ่งหลังครับทั้งสองทีมยังไม่เปลี่ยน เตะมุมของเกษตรนะครับลูกนี้จตุรงค์แหละครับยังคว้าไว้ได้ในจังหวะสอง เวโก้จ่ายลูกนี้ตะวันโอไปเสียจังหวะใน จอนที่กำลังจะยิงเลยครับแล้วสุดท้ายมือไปคว้าบอลเสียแฮนด์บอลอีกโอ้เจ้าโจ เอาแล้วครับปาทริกกุสตัฟสันหลุดขึ้นมาทางซ้ายลูกนี้ปาทริก เปิดลูกนี้ตะวันโฉบมาที่เสาแรกแต่ไม่ตรงกรอบเลยครับออกหลังไปโอ้โหลูกนี้น่าได้จริงๆโอกาสของเกษตรศาสตร์ครับ แตะบอลลงพื้นดีด้วยตะวัดยิงโอ้โห ไม่เข้าครับก็เป็นมารุตบุตรรักนะครับ เกี่ยวแล้วยิงด้วยซ้ายแล้วครับเกือบเป็นลูกตีเสมอ เกษตรศาสตร์มาเป็นชุดเลยครับจังหวะนี้แปะออกเฉยเลยโอ้โห น่าได้จริงๆครับอานนท์พุ่มสิริ เริ่มครึ่งหลังมามีโอกาสสองสามครั้งครับเกษตร เราสวนกลับครับเซยะ เซยะไหลมาแพทริกโดนเซริโอครับโอ้โหเจ้าวันนี้ต้องชมแนวรับของเกษตรเลยครับ แพทริกหลุดไปแล้วครับแพทริกหาช่องกดด้วยซ้ายแต่ไปติดเซฟของกรกฎนะครับยังไม่ได้ลูกที่สองครับ ว่ายังอึดอัดครับเชียงใหม่ เอาแล้วครับตะวันโคตรสุโภ ตะวันแตะหลบหนีมาได้ครับตะวันมาสุดเส้นหลังเปิดมาเซยะซัดสองศูนย์เลยครับโอ้โหลูกนี้ถือว่าคลายความกดดันเลยครับ นาทีหกสิบเก้าแล้วครับโอ้โห หืดขึ้นคอเลยครับก่อนจะได้ลูกที่สองนี่เราเกือบจะโดนตีเสมอหลายครั้งแต่สุดท้ายมาได้ลูกนี้ครับหายใจโล่งขึ้นเยอะเลย ต้องชมตะวันนะครับที่แอสซิสต์ให้กับเซยะนะครับแปด้วยซ้ายเด็ดขาดมาก ฟรีคิกของเกษตรนะครับแต่เรายังช่วยกันไว้ครับดานิโลเปลี่ยนตัวลงมา สุดท้ายก็หมดเวลาการแข่งขันครับเชียงใหม่ เอฟ ซี วันนี้หืดขึ้นคอสุดๆเลยครับแม้ตัวผู้เล่นจะมากกว่าหนึ่งคนแต่ก็เหนื่อยเหมือนกันเลยครับ กว่าจะเอาชนะเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ได้ครับสองประตูต่อศูนย์นะครับเก็บสามแต้มสำคัญเอาไว้นัดต่อไปเชียงใหม่ เอฟ ซี จะยังได้เล่นในบ้านต่อไปนะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของขอนแก่น เอฟ ซี เวลา สิบเก้านาฬิกาครับ